สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกนะคะ
จะไปเว่าใกล้กล้องกันนะ
โอ้ยว่าชิเลิกกันไม่ได้นะมืดเลย ก็มันแนวเดียวกันเนาะ เนื้อกันเว้าคือแต่ถ้าก็ไปเว้าใหม่ ช่องบ่าวมืดหลานลุงพล
นี่มันอยากโฆษณาเข้ากล้องพอแต่เนาะ
อยากโซ่น่ะนะเนาะอยากให้คนรู้จัก ช่องใหญ่เฮ้ย
นี่มันอยากโปรโมทช่องน้อยๆจะไปหา
อยากโปรโมท
จะไปหาไก่ช่องใหญ่เพิ่น
ช่องน้อยแล้วอยากโปรโมทให้ช่องใหญ่รู้จัก ย่าชีกกอกค่ะอะไรล่ะ
ช่องน้อยๆนึงแบบมันอยากอยู่ใกล้ช่องไง
ง่ายไปใส่อีกบ้านนี้
ใหญ่ไปขายตัว
เอาไปขาย เอาไปขายสาย
สั่งว่ามีคนมาเอาเลยเนาะ จากแล้วล่ะ รับซื้อของเก่าแถวนี้แลนมาเนี่ยก็เอาแถวนี้ละ
เอาแถวนี้บ่ สร้างว่าแถวเนี้ยบ่ได้อยู่ในหน้าแถวบัดนี้
คนเรียนคนเรียนมาแถวนี้ก็เจ้าขายแล้วเนาะ
เนี่ยบ่สิได้ย้ายไปไวๆแถวสำมะโนครัวเฮานี่
ห้าบาทสิบบาทก็ขายไปด้วย ยังบ่ได้ใส่เนาะ
แต่
เดี๋ยวห้าบาทสิบบาทนะมันซื้อเหล็กซื้อปูนมาเฮ็ดต่ออยู่นี่
ต่ออีกบ่
อืม
ย้ายร้านเก่าไปที่ร้านใหม่
เอฟ ซี ท่านไหนต้องการทีวีทักมาได้เลยครับ
บ่มืดสิขายมื้อนี้
เออ
คันเบิดมื้อนี้นะหมดโปร
แล้วมื้อนี้เนี่ยเบิดมื้อนี้แล้วเบิดแล้วบ่บ่ได้แล้ว
บอกบ่ได้แล้วเบิดโปร
เบิดแล้ว
โปรนี้
หาแต่ทีวีเด้อรีโมทบ่ให้
หายไปทีวีรีโมทบ่ให้ ไปเปิดเป็นติ
โอ้ยมันยิงกระดอกกระเดี่ยไผนอนยิงนี่ฮึ
จักบักหยัง
อย่าให้รู้เด้อ
หลายตัวที่แท้
อย่าให้รู้เด้ออย่าให้รู้เด้อเด้อ นัดสิใส่แนวเดียวกันนี่ก็บ่ได้เนาะ นอนอิ่มแล้วบ่
ลืมแล้วเด้อ
กินนอนอิ่มเร็วแท้
ก็ถ้าบ่บอกก็ห้อมบ่ได้มาได้
อืม มันจะบอกค่าลุงค่าลุงค่าค่าค่าลุงนี่คนบอก
บ่ไปฆ่ากันบ่ฆ่าบ่เป็น
ค่าลุงค่าลุงค่าค่าลุงค่ะ
พูดเสียงบ่ฮอดพี่เด้อมืด
พูดอะ
เสียงบ่ฮอดพี่ได้ พูน
แต่มันแต่มันคนหลายๆแล้วที่ไรเขานี้นั่น
ว่า
พูดนะ
เพิ่น
อืมเป็นใจเสียงครับ
อ่า
จับผัวผู้ใด ผัวผู้ใดผู้นี่ เออสามคนเขาจะเงียบคักเนาะ
เนี่ย
อยู่ในออฟฟิศไหมเงียบคักกิ๊บเลย
เนี่ยคักเลยสามคนเขา คนเขามา
เอา มาแบกไปไหมนี่
อ้าวสิแบกจ้าก็ก็แบกอันเครื่องน้อยเลยแล้วแย่ก็แบกบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้เลย
อืม ยังอีกอันใดอีกเอามาให้กันถือน่ะน้อยๆนะ รีโมท แล้วก็อิหยังอีก
นี่จอมันนี่
จอมันบ่แพ้แล้วมันใหญ่ปานนี่
โอ้ยมันเบาๆหนึ่ง
เธอ มันแตกเลยเป็นโยดละกัน
อ่ะ บ่บ่ยังบ่ได้ยกตัวบ่หนักแหละพี่น้องเอ้ย ยกเบิ่งมันบ่ได้หนักหยังเบาๆหนึ่ง
กันค่ะกันโยก กันมันแตกเฮ็ดจังไดจะเอาเงินซื้อมา
มันแตกก็สิใหม่หั่นตัว
อันนั้นแล้วก็จังบ่บายนะก็ยังมันแตก
ลำสองรอบหนึ่งก็ได้ดอก
โอ้โห มันไม่ได้ถือได้นี่นะจอใหญ่ขนาดนี้นะ จอแบนซะด้วย
แจ้งเขาเอิ้นจอแผ่น
ก็บ่รู้แล้วค่ะว่าเออจอแบน แต่ก็มันเป็นตู้เป็นใหญ่ๆแม่นบ่ เวลามันเสียก็เคาะโป๊ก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 มันก็ขึ้นมา
เฮ้ยเลี้ยวรถรุ่นนี้
โทรศัพท์รุ่นนี้บ่เป็นบ่เคาะโป๊กโป๊กคือเก่านะ
เลี้ยวรถรุ่นนี้
บ่บ่ได้
อืมเอิ้นจอ แอล อี ดี
จอ แอล อี ดี แล้วนี่ก็ไปถ่ายที่พุ่นบ่
แหกไปได้จอมันอ่ะ
แบกบ่ได้
โอ้ยโอ้ย
เอามาเด็กบาถ้าหนักกันถือมา มาหาไก่ถือบ่ในบานี่กันถือได้อยู่บานี่ตัวนี้
ถือกล้องอะนะ
เออกันถือกล้องนี่กันถือได้อยู่มากันถือกล้อง กันพอได้อยู่อ่ะไป
เออกันนี่คนนี้มาพอดีเลยโอ้ย
มาแล้วแม่
เอามาขี่มาไซไปนี่ ขี่มาไซไป
มาขี่มอไซค์ไปเจ้าน่ะ
จะให้ยกจอก็ยกไม่ได้อีก
จะให้ค่อยยกให้ค่อยก็ยกไม่ได้สองสองมือแล้วเดี๋ยวนี้ดูดิ ไปไปเลย
เอาแจเอาแจมาแล้วค่อยจะเอามาให้
กุญแจอยู่ในรถ
เหรอ แจอยู่ในรถอยู่ตรงไหน
อยู่ในรถนั่นแหละ
ในรถ เห็นมีคนเก็บไว้นี่ไว้หรอ
เนี่ย เนี่ยอ๋อเนี่ยอ๋อกันสิพาไปกินผลไม้ <laughs> สิพาไปกินผลไม้มงคล
นี่ดูดูมานี่
อ่ะ
ค่ะลุงค่ะค่ะค่ะลุงค่ะ
<laughs>
ใหญ่หนังแตกกว่าเก็บเกี่ยว
โอ้ เป้าหมาย <laughs> เป้าหมาย <laughs> เป้าหมายนะบอกมืดหันไปดูแล้ว
ปูมันก็นานอิ่มแหละปูอิ่มหน่อยปู
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเพิ่นแล้วแล้ว เอ้า
เมื่อถึงถามหาสวิตช์พัดลม สวิตช์พัดลมผมเห็นแต่โดนนะ ก็เจ้าง่ายมาได้แถวทีหลัง เจ้าง่ายมาแถวทีหลังมันมี
บ่มีเห็นบ่
ผมหาพอเห็นนะ ที่แรกผมวางไว้หันกูดูกูได้เก็บมานี่แหละ
อย่าไปบอกเพิ่นนะว่า เพิ่นนึกว่ามืดลืม
แล้วมาติดตรงไหนเสือตามความคิดเห็น
สวิตช์พัดลมอ่ะมันต้องมีคนเก็บมามันเป็นที่หมุนน่ะเห็นปะ
เพิ่นนึกว่ามืดลืม
ตอนที่พวกเจ้าขนขนแผ่นฝ้ามาน่ะ อยู่ในนี่แหละผมเห็นอยู่วันนั้นน่ะ
เป็นไรนะ
มันจะเป็นสวิตช์พัดลม จะเป็นกล่องแบบนี้แหละแต่จะหมุนแบบหมุนได้เป็นเกียร์
อ๋อที่มีขีดหนึ่งสองสามสี่เหรอ
ใช่ครับ
แต่รู้อยู่แต่ไม่เห็น
ผมก็เห็นแต่โดนนะตอนเขาเจ้าง่ายมากกว่า
โอ้จะเป็นลมเลยค่อย ร้อนมาก
เอาเอามาวางนะแม่
เออ
ถือไว้ปันบ่หนักเนาะ
เอาวางวางอยู่สายเอาวางอยู่สายเอา
มันยังไม่ถึงแปดนาที
โอ
วางอยู่สาย้ให้กันให้กันไปอันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกันมันยังบ่ครบอยู่
ไปหูจัก ฮะ
วางไว้ดีๆเนี่ยมันหล่นนะเขาบ่รู้ได้นั่นน่ะ
เอา
เวลาหิวมาย่านนะโอ้ยสายหลุดคนไหนแม่ตกแตกคนไหนแม่เนาะ
โอ้
อันนี้บ่รู้เด้อบ่รู้รีโมทมันอยู่ไสเด้อเห็นซ้ำนี่ดึงเด้อ
อันนี้มันมาแมนบริโมทมัน
เห็นปะ อันนี้รีโมทโทรทัศน์อันนี้
รีโมทยังอีกค่ะบัดนี้
รีโมทกล้องได้แต่มันนี่
จะเหมือนกล่อง
ผมบ่ทราบนำเด้อเห็นซ้ำนี่เด้อ
เขาคงเก็บแล้วแหละ
เออเห็นจำนี่แล้วก็เบิ่งคลิปเฮาก็รู้
เชื่อเลยเขาคงเก็บแล้วล่ะ
อืม
คนคนนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่าว่าเถอะเห็นบ่นี่บัด
จะถามหาน้ำปล่อยแล้วก็บ่รู้นะจ้า
เออ ค่อยเป็นพยานให้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละโอเคบ๊ายบายจุบจุบ